วัสดีครับเดลิเวอรี่มาส่งครับฮัลโหล ไม่มีใครอยู่แล้วครับฮัลโหลครับ อ่าเดลิเวอรี่ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผม Broccoli Gamer วันนี้อยู่ในเกม Midnight Postman หรือพนักงานส่งของสยองขวัญ เป็นเรื่องราวของพนักงานส่งของคนหนึ่งฮะที่เขานั้นต้องส่งของคนเดียวในตอนกลางคืนแต่เหมือนกับว่าการส่งของครั้งนี้นั้นมันเต็มไปด้วยเรื่องราวสยองขวัญเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามชมพร้อมกันเลยครับ Let's go ไป Nightmare Postman พนักงานส่งของสยองโอ้ เอาละฮะตัวเกมเปิดมาเราน่าจะอยู่บนดาดฟ้าที่ไหนสักแห่งหนึ่งฮะแล้วกำลังสูบบุหรี่อยู่ด้วยโอ้ยค่ำคืนนี้มันช่างหนาวเหลือเกินอ่ะ ทำไมฉันต้องมาทำเรื่องแบบนี้ด้วยเดี๋ยว สูบบุหรี่แป๊บ อ๋อค่อยยังชั่วแต่ก็ยังหนาวอยู่โอ้ยค่ำคืนนี้ต้องเป็นการทำงานที่นานแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ยหนาวดูต่อโอ้ยโอ้ยค่อยยังชั่ว เอาละ ฉันว่าฉันน่ะต้องไปทำงานแต่ฉันก็ไม่เคยสังเกตเลยว่าบุหรี่ของฉันเนี่ยหมดทุกวันเลยที่ฉันสูบเนี่ยโอ้ย สูบต่อ เอาละได้เวลาไปแล้วได้เวลาทำงาน โอเคฮะเราเดินลงมาน่าจะเดินลงมาจากห้องพักของเราฮะแล้วเราก็บ่นกับตัวเองเหลือเกินนะ ว่าเราต้องมาทำงานในค่ำคืนที่แบบหนาวเหน็บแถมบุหรี่ที่เราสูบเนี่ยมันก็หมดทุกวันเลยฮะน่าจะบ่นกับตัวเองว่าเป็นคนที่เอ่อทำงานหาเช้ากินค่ำมันไม่ค่อยมีเงินขนาดเงินสูบบุหรี่ยังไม่มีเลยนะฮะ บางทีฉันน่ะฝันว่าอยากเป็น rock star อยากเป็นนักร้องอ่ะอยากเป็นแรปเปอร์แต่สุดท้ายฉันก็ต้องมาส่งของเพื่อหาเงินใช้ชีวิตไปวันๆ เอ้ยบางทีฉันอาจจะหาเงินได้หนึ่งล้านเยน บนถนนแห่งนี้หรือไม่ก็ชนะลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่แถวนี้ไม่ค่อยมีศาลเจ้าเลยจะไปขอเลขเด็ดจากที่ไหนได้วะเนี่ยเอาล่ะเรามาถึงแล้วนี่คือร้านที่เราต้องส่งของเหรอ นี่มันเหมือนร้านขายชานมชาเย็นน้ำมะนาวเลย <laughs> มันเหมือนมันไม่เหมือนร้านแบบเออส่งของ postman เลยนะฮะ โอเคข้างในเหมือนน่าจะเป็นเออหัวหน้างานของเราหรือเปล่านะยืนรออยู่โอเคฮะเราเข้าไปข้างในดีกว่านะครับ Let's go ดูซิว่ามีงานอะไรเราทำว้าวเข้ามาแล้วเสียงเพลง <laughs> มันช่างชวนโยกย้ายส่ายสะโพก เอาละในนี้มีของมากมายเลยแล้วก็มีเอ่อตู้กดน้ำด้วย เอ ที เอ็ม ยี่สิบสี่ทับเจ็ดแต่ไม่เห็นมีตู้แล้วไหนไหนตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ไหนโอเคเรามาคุยกับหัวหน้างานของเราเลยแล้วกันนะฮะมา หัวหน้างานเราชื่อ ฮิราโน่เอ่อฮิราโน่นะฮะ ว่าไงซาโต้คุงนายมาถึงแล้วแหมมาตรงเวลาเลยนะเนี่ยอ๋อเราชื่อว่าซาโต้คุงฮะ เออมันก็ตอนเย็นแบบเป็นเวลาเดิมนะครับฮิราโน่ซังว่าแต่มีงานอะไรให้ผมทำเหรอครับคืนนี้ โอ้ยก็เหมือนเดิมมาเอาของไปส่ง เออแล้วก็เอาของให้กับลูกค้าที่ฉันส่ง address ไปอะนะ อ่า ของชิ้นแรกเลยนะต้องไปส่งที่ฮาชิโมโตะด็อกสิบเอ็ด อ่าออกจากร้านเลี้ยวขวาไปเออไม่ต้องบอกผมแล้วครับผมรู้ว่าที่ไหนผมเซียนเออเมื่อกี้หัวหน้าเราพูดมาแล้วก็ตัดบทเลยนะเหมือนแบบโชว์เซียน <laughs> ผมรู้ที่นี้ดีผมทำงานทุกวันหัวหน้า โอเคฮะเราถามคำถามได้สามอย่างฮะระหว่าง the package the customer และ extra payment โอเคเราช่วงนี้ขัดสนเรื่องเงิน <laughs> ผมถามเรื่อง extra payment ก่อนแล้วกันฮะเงินพิเศษมีไหมฮะหัวหน้า เออไม่มีเงินพิเศษให้ผมหน่อยเหรอครับผมทำงานก็ดึกดื่นส่งของหนาวเหน็บมาบุหรี่ก็หมดซอง เออไม่มีเงินพิเศษหน่อยเหรอครับหัวหน้า แหม นายก็รู้กฎดีซาโต้คุงฉันจะจ่ายเงินให้กับตัวเมื่อนายทำงานเสร็จไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น เออก็ได้ครับหัวหน้าถ้าหัวหน้าพูดอย่างนั้นแล้วก็ เอ้ยฉันบอกไปแล้ว ทุกคนอย่างต่างรู้ดีว่านายมาจากสหรัฐอเมริกาใช่ไหมล่ะมาเย็บมาทำงานที่ญี่ปุ่น แต่ว่านะกฎก็คือกฎของกฎประเทศญี่ปุ่นกับกฎอเมริกาไม่เหมือนกันที่เนี่ยเขาไม่มีอารมณ์อร่วยนายก็รู้โอเคครับหัวหน้าเดี๋ยวผมจะกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับระวังตัวด้วยนะซอโต้คุงฉันไม่อยากให้นายได้รับบาดเจ็บ เอาละเรียบร้อยเราต้องไปส่งของตามที่อยู่ที่หัวหน้าเราบอก และที่แรกที่เราจะไปส่งนั่นคือ ฮาชิโมโตะสิบเอ็ด แต่เหมือนกับว่าที่นี่ มันไม่มีคนเลยมีแต่เราหรือเปล่าเนี่ยฮะเมืองนี้เออปกติแล้วประเทศญี่ปุ่นอย่างน้อยมันก็น่าจะมีคนเดินเที่ยวกลางคืนบ้างแต่นี่ไม่มีเลยฮะ และตรงนี้มีรถสกูตเตอร์หรือรถมอเตอร์ไซค์ให้เราใช้เราใช้ได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ นี่เป็นหัวหน้าฉันเท่านั้นที่จะต้องใช้ได้ แต่หัวหน้าบอกกับฉันว่าฉันจะใช้อาจจะมีสกูตเตอร์ใช้ในสักวันหนึ่งแต่ตอนนี้ฉันต้องเดินเท้าไปส่งซะก่อน โอเคฮะเรามาดูทางด้านขวาดูแล้วกันนะ ตรงนี้มี Japanese Post Service เอ๊ะจริงๆเราควรทำงานที่นี่หรือเปล่าฮะเป็นพนักงานส่งของทำไมเราต้องมาทำงานที่ร้านชานมมะนาวด้วย หรือยังไงหรืออาจจะเป็นส่งเอ่อน้ำปั่นหรือเปล่าฮะไม่รู้เหมือนกันโอเค ไปส่งของแล้วกันนะฮะมาทางนี้ เฮ้ยที่นี่มีร้านขายของมากมายนะประเทศญี่ปุ่น บางทีฉันอาจจะทำงานเป็นพนักงานแคชเชียร์จะดีกว่าไหมเนี่ยฮะเอออาจจะมีเรื่องราวสนุกๆให้เราคุยกับผู้คนก็ได้ ว่าแต่ทำไมผู้คนถึงต้องทำงานด้วยเนี่ยฮะฉันไม่เข้าใจเลย ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตไหนบนโลกจำเป็นต้องหางานเพื่อมีชีวิตอยู่รอดอย่างนั้นเหรอ ทำไมคนเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าไม่ต้องหาเงินไม่ต้องทำงานแค่มีชีวิตอยู่ไปวันๆก็ได้ ไม่ดีกว่าหรือไงทำไมชีวิตคนเราต้องหาเงินด้วย เหมือนตัดพ้อนะฮะคือเราทำงานแบบว่าดึกดื่นเออทำงานส่งของเดิมๆไม่ค่อยมีเงิน แต่ผู้คนบางคน ก็จะได้งานที่ตรงกับใจพวกเขาจริงๆยกเว้นฉัน ที่เป็นคนที่ไม่ชอบใจในงานตัวเอง อ่ะตัดพ้อฮะไม่ชอบงานส่งของเออแล้วก็บ่นแบบรวมๆนะว่าทำไมคนเราต้องทำงานหาเงินด้วยเออทำไมไม่เหมือนแบบเมื่อก่อนที่แบบเออหาเช้ากินค่ำสนุกกับชีวิตไปวันๆอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้มีแมวอยู่ด้วยนี่แมวแมวแมวรูปปั้นวะเนี่ย นี่แมวแมวจริงหรือเปล่า เอาลองรูปแมวดูแล้วกันนะฮะ อ้าวว่าไงเจ้าแมวน้อยตัวเล็ก เออรูปอีกได้เหรอเฮ้ยรูปได้ฮะ ว่าไงแกชอบไปเกาคางเหรอเป็นไงล่ะเฮ้อจักรจี้ดีไหม แหมแกนี่เป็นเพื่อนตัวน้อยน่ารักจริงๆเลยนะแล้ววัด วัดวัดวัดเสียงอะไร วัด เอ๊ะมันเสียงอะไรเอ๊ะ มันมันมีคนแอบดูเราแล้วไม่ชอบใจที่เรามา มาเล่นแมวเหรอหรือยังไง ไม่รู้เหมือนกันฮะ และนี่คือของที่เราต้องมาส่งใช่ไหมบ้านหลังนี้เอาละฉันมาถึงแล้วได้เวลาที่จะเคาะประตูเรียกเจ้าของ โอ้โหเสียงเปิดประตูโคตรน่ากลัวเลยฮะ เออสวัสดีครับเดลิเวอรี่มาส่งครับฮัลโหล ไม่มีใครอยู่แล้วครับฮัลโหลครับ เออเดลิเวอรี่โอ้ย อะไรวะเนี่ย <coughs> ใครมันเหรอมาเคาะประตูดึกดึกเดินเดินเหรอฉันกำลังตัดหญ้าอยู่เลย ตัดหญ้าจริงๆใช่ไหมครับ ที่แกถือกรรไกรอยู่ ไม่ใช่กำลังชำแหละเนื้อคนใช่ไหม ฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะคิดไปเองไม่รู้เหมือนกันฮะแต่แต่แต่มีของมาส่งครับคุณลูกค้า เออสวัสดีตอนเย็นครับคุณลูกค้า นี่ครับของสำหรับคุณโยนใส่หน้าเลย <laughs> โอ้ยนายมาสายนะ ฉันสั่งของนายเมื่อชั่วโมงที่แล้วเดี๋ยวทำไมมาสายจังวะ เออขอโทษด้วยครับพอดีผมกำลังเล่นแมวอยู่เมื่อกี้นะครับ โอเคเราตอบได้สามอย่างนะระหว่าง งานเพิ่งเริ่ม หยุดเล่นแมวกับถนนแถวนี้มันช่างวกวนไปมาเอาเป็นตอบความจริงแล้วกันนะผมหยุดเล่นแมวท่านแมวด้วยกันน่าจะเข้าใจใช่ไหมครับคุณท่านแมวใช่ไหม พอดีว่าผมเจอแมวอยู่ข้างหน้านี่เองครับผมก็เลยหยุดเพื่อเล่นมันซะหน่อยนะครับ เอ้ย นี่เป็นข้อแก้ตัวที่ห่วยแตกที่สุดเลยอะเฮ้อ แม่งเอ้ยนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่นายมาสายนี่ฮะ เออผมเข้าใจครับ ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วครับผมขอโทษ เอ้ย นายควรทำตัวให้ดีกว่านี้นะ แต่ว่าฉันน่ะไม่จ่ายของให้กับอาหารที่เย็นชืดแบบนี้หรอกนะ เออนี่ไม่ใช่อาหารนะครับมันก็แค่ของที่ต้องมาส่งอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรแต่ว่ามันไม่ใช่อาหารนะครับ เอ้ยนั่นมันไม่ใช่ประเด็นนายทำให้ฉันเสียเวลาไปได้แล้วไสหัวไป ครับครับคุณลูกค้า <laughs> เออคือลูกค้าบอกกับเราว่าเนี่ยอาหารเย็นเอออาหารมันเย็นเนี่ยมันจะไม่จะไม่จ่ายเงินให้เราแต่เราบอกไปว่าเนี่ยมันไม่ใช่อาหารมันเป็นของลูกค้ามันบ่ายเบี่ยงประเด็นจะไม่จ่ายเงินให้เรา บางคนนั้นแทบไม่ต้องทำอะไรเลยก็มีเงินใช้จ่ายอ่ะ มันเป็นไปได้จริงเหรอที่ทุกคนจะมีความสุขโดยที่ไม่ต้องใช้เงินน่ะเออ เออช่างเหอะ ไม่มีอะไรดีเท่าตัวเราแล้ว ไม่ว่าเราจะทำตัวดีแค่ไหนผู้คนก็ต่างจะเกลียดเรา ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนก็ตาม ฉันหวังว่าจะเจอกับผู้คนที่ดีเท่า เอ่อฮิราโนะคงที่ไม่ตัดสินคนจากภายนอก เอ้ยและเขาเป็นคนเดียวที่ดูแลฉันเป็นอย่างดี อืม ตัวละครเราบ่นนะครับประมาณว่าเนี่ย เราเป็นพนักงานส่งของเนี่ยเราทำตัวดีแค่ไหนพูดจาดีส่งของเร็วหรือทำอะไรก็ตามที่ดีแบบถูกใจคนแต่คนก็จะหาข้ออ้างมาให้เกียรติเราได้เสมอฮะไม่เหมือนกับหัวหน้างานของเรานะฮะที่ดูแลเอาใจใส่เราเป็นอย่างดีต่อให้เราทำตัวไม่ดีเขาก็จะรักและเอ็นดูเรานะฮะเหมือนพ่อแท้ๆโอเคเราไปคุยกับ หัวหน้างานเราฮะ อ่ากลับมาแล้วครับคุณฮิราโนะคุงเอ้ยฮิราโนะซังอะไรสักอย่างฮะไม่รู้เหมือนกันมาคุยกับเขาดูแล้วกันนะฮะ มาครับฮิโรโนะซังผมกลับมาแล้วครับจะส่งของเมื่อกี้ เออเป็นไงบ้างอะฮะทุกอย่างโอเคไหมเนี่ยฮะ เออก็โอเคนะครับแต่เหมือนกับว่าลูกค้าคนเมื่อกี้เขาจะ ไม่เออมีความสุขกับการรอนานสักเท่าไหร่นะครับเหมือนกับผมไปสายนะครับ เอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกนะมันก็มีกันบ้างเลยที่ต้องส่งของช้าเออและนายก็เพิ่งมาทำงานได้ไม่นานใช่ไหมล่ะเออเนี่ย อ่าเอานี่ไปส่งซะอีกที่หนึ่งนะ S d คือ อิซาโมโตะด็อกซี โอเคครับได้เลย เอาล่ะแล้วเจอกันนะ เออซาโนะคุงโอเคครับไปส่งของครับชิ้นที่สองเอาเฮ้ย ประตูไปแล้วนะครับหัวหน้าประตูมันบั๊กเหรอครับ หัวหน้า เมื่อกี้ประตูมันประตูมันมันบั๊กครับหัวหน้าผมผมออกมาไม่ได้ครับเมื่อกี้ หัวหน้าควรจะเปลี่ยนประตูแล้วนะครับประตูเมื่อกี้มันทำผมตกใจหมดนึกว่าเกมบั๊กไปแล้ว โอ้ยค่ำคืนนี้ลมช่างแรงเหลือเกินอ่ะ อืมลมแรงฮะส่งของหนาว เหมือนกับว่าขาของฉันเนี่ยมันหนักขึ้นหนักขึ้นทุกครั้งที่ฉันเดินลงบนพื้นเลย บางทีฉันอาจจะออกจากงานนี้แล้วก็ไปกินของอร่อยๆให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ หาอะไรกินเย็นๆให้ตัวอุ่นขึ้น โอเคเราเคาะประตูได้ไหม เออฉันรู้นะว่าเธอน่ะให้ฉันส่งของที่ด้านหลัง ฉันไม่ต้องจำเป็นต้องเคาะประตูอ๋อคือเอาของมาวางได้เลยใช่ไหมโอเคฮะ วางลงแล้วเอาละเหมือนกับว่าตลอดเวลาเนี่ยเธอเนี่ยจะยุ่งอยู่ตลอดเลยไม่ออกมารับของด้วยตนเองเลย เอ๋ไม่รู้เหมือนกันนะว่าป้ายนี้คือร้านอะไรน่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่งหรือว่าแต่ว่า เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้สั่งของทีไรเนี่ยเออเธอจะไม่ออกมารับของเลยนะจะให้เราวางไว้เสมอ เออบางคนเขาก็แบบเป็น introvert ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับแบบว่าไม่กล้ามารับของไม่กล้ามาแบบต้อนรับ ก็แค่มาหยิบของแล้วก็ไปนะฮะ ประมาณนี้โอเค เราสามารถที่จะวิ่งได้ไหมไม่ได้นะฮะ โอเค ค่อยๆเดินไปให้ถึง เอ่อ ร้านที่เราต้องมารับของชิ้นต่อไป มาแล้วครับผมกลับมาแล้ว เอาประตูมันบั๊กอีกแล้วครับหัวหน้า หัวหน้าเปลี่ยนประตูครับโอ้ประตูมันบั๊กสองรอบเลยเหรอครับเนี่ยหัวหน้าโอ้โหนึกว่าจะมีครั้งที่สามครั้งที่สามเนี่ยไม่ควรนะครับ โอเคมาคุยหัวหน้าเราต่อ เอาล่ะนี่คืองานครั้งสุดท้ายแล้วนายก็เลิกกะได้เลย มันอยู่ที่สุดปลายทางนี่เองอะนะ เอาล่ะ address คือฮาชิโมโตะด็อกยี่สิบสาม โอเคครับหัวหน้าผมจะรีบกลับมาให้ไวเลยครับแล้วเจอกันนะซาโต้คุงโอเคครับหัวหน้าส่งของชิ้นสุดท้ายแล้วประตูมึงบั๊กอีกแล้วหัวหน้า เอ้ยประตูบั๊กหลายรอบนะคุณหัวหน้าหัวหน้าควรเปลี่ยนประตูได้แล้วนะครับ ประตูมันบั๊กอย่างนี้ทำให้ผมส่งงานช้าผมจะโดนด่าอีกแล้วรอบนะครับ นี่ฉันฝันอยู่ปะเนี่ยเฮ้อเหมือนกับว่าฉันทำแต่เรื่องเดิมๆอ่ะ ส่งของแบบเดิม ทำทุกอย่างเหมือนเดิมอ่ะ หรือว่าบางทีฉันอาจจะทำงานนี้มาน่ามากเกินไป ฉัน เนี่ยอยากหายตัวไป แล้วก็กลายเป็นฝุ่นควันจะได้ไม่ต้องทำงานสักที เหมือนตัดพ้อตัวเองว่าทำงานส่งของเดิมๆ ทำกิจวัตรเดิมๆจนน่าเบื่อนะครับ ก็อย่างว่าเป็นพนักงานส่งของก็ทำ ส่งของมันไม่มีอะไรมากกว่านี้นะฮะ บางทีฉันอาจจะเป็นผีไปแล้วก็ได้ อืม ฉันอาจจะล่องหนแล้วก็ไม่มีใครสังเกตเห็นฉัน ค่ำคืนนี้มันทำให้ฉันสงสัยจังเลยว่าฉันมีตัวตนอยู่หรือเปล่า โอเคฮะอุ้ยอะไร อะไร เสียงอะไรวะ What อะไรอะทำไมมันมีเสียงอย่างนี้เกิดขึ้นอะ เฮ้ อะไรวะเมื่อกี้มันมีจัมป์สแกร์แล้วผมไม่ได้สังเกตหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันฮะ โอเคตรงนี้มีเจ้าแมวตัวเดิมเลย เราลูบได้นะฮะ โอ้นี่แกตัวเดิมไม่ใช่หรือไงเนี่ยฮะ มาจากร้านเมื่อกี้ แมวผีหรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้แปลกๆ โอเคฮะรีบไปส่งของดีกว่า ถนนแถวนี้มันน่ากลัวเหลือเกินนะไฟก็ไม่มี เอ๊ะ ฉันจำไม่ได้เลยว่าฉันน่ะเคยมาแถวนี้มาก่อนหรือเปล่า เอ๊ะ แต่ว่าฉันมักจะส่งของที่บ้านเดิมๆทุกคืนไม่ใช่หรือไงเนี่ยแต่ว่าทำไมค่ำคืนนี้มันแตกต่างออกไป เหมือนกับว่าเราตัวละครเราไม่เคยมาส่งของที่บ้านหลังนี้นะฮะ นี่มันบ้านของใครครับเนี่ย เคาะประตูดูแล้วกันนะฮะ ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับฮัลโหล เออสวัสดีครับมีเดลิเวอรี่มาส่งครับ โอ้โถเอ้ยไม่ได้ยินหรือไงวะเนี่ย ฮัลโหลเคาะประตูแบบรุนแรงนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่มีใครออกมา บางทีฉันน่าจะกลับไปที่ร้านค้าไอ้หมอนี่มันอาจจะไม่มารับของแล้วก็ได้โอเคฮะกลับไปวุ้ดวุ้ดเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย โอ้ยไอ้หมอไอ้เมื่อกี้มันเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ สะกิดไหล่เราแล้วดึงหันหน้ากลับมาเลยฮะตกใจหมด จุดจุดจุด ขอโทษด้วยที่ทำให้นายรอนาน จุดจุดจุดโอ้ตกใจหมดเลยครับพี่ชาย พอดีว่าฉันไม่ได้ยินเสียงที่นายเคาะนะ คืนนี้มันหนาว ใช่ไหมล่ะเฮ้แต่นายก็ต้องออกมาส่งของอย่างนั้นเหรอเนี่ย เออมันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับ ยังไงผมก็ต้องมาส่งของอยู่ดีต่อให้อากาศ เอ่อฝนตกฟ้าร้องแดดออก ผมก็ต้องมาส่งนะครับ ฉันรู้สึกไม่ดีกับนายเลยนะ มันจะดีกว่าไหมถ้านายเข้ามาแล้วทำตัวให้อุ่นซะหน่อยฮะ เดี๋ยวฉันจะทำให้นายอุ่นเองแบบตับๆอ่ะอะอะไรนะครับ ผมก็แค่มาส่งของนะครับเดี๋ยวผมก็กลับแล้ว ผมไปก่อนนะครับ เอ้ย เข้ามาทักดื่มชา ดื่มนมข้นเหนียวเหนียวก่อนสิ เอ้ยไม่ใช่ดื่มชาเฉยๆนะ <laughs> เออ ก่อนที่นายจะไปนะมาพักหน่อยไหมฮะฉันจะได้มีเรื่องคุยกับนายหน่อยยังไงล่ะ มีให้ตอบได้สั่งคำตอบฮะปฏิเสธ ยอมรับ แล้วก็ลังเล เออ ถ้าเพื่อนๆมาเจอคนส่งของที่หน้าตาดูแบบน่ากลัวน่ากลัวนะฮะ แล้วทำตัวแปลกๆ เชิญให้เราเข้าไปในบ้านยามดึก เพื่อนๆจะเข้าไปไหมฮะ ผมบอกเลยว่าร้อยทั้งร้อยโนแน่นอน ซึ่ง <laughs> ผมก็ไม่เข้าไปแน่นอนครับ ปฏิเสธแล้วกันนะ เออ ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ชาย ผมไม่อยากโดนกินตับนะครับ เออ ไม่นะครับ ขอบคุณ เอ้ย แค่ห้านาทีเอง มันจะนานสักเท่าไหร่เชียว เออห้านาทีได้ใช่ไหมล่ะเฮ้อเอ้ย แป๊บเดียวเองหัวหน้างานนายไม่รู้หรอก จุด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  อ่ะก็ได้ครับห้านาที โอ้ยมึงเข้าไปจริงเหรอ มึงบ้าปะเนี่ย โอเคนะเข้ามาเลย ห้านาทีจริงเหรอครับ What โอ้ยเข้ามาแล้วฮะ โอ้เข้ามาแล้ว เออ นายบอกว่านายนะชื่อซาโต้ใช่ไหมอ๋อเราน่าจะคุยกันมานานสักพักหนึ่งแล้วนะฮะก็เลยแบบ มันตัดบทไปน่าจะคุยมาหลายนาทีแล้ว ใช่ครับ ฉันอูกะ ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยด้วยนะผม <laughs> ไม่รู้จริงมันอ่านว่าอะไรเป็นว่าอูกะแล้วกันนะฮะอูกะอูกะ เอ๋ ผมว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ โอ้แล้วก็ลินชาให้เราใช่ไหม น่าจะเป็นเสียงลินชาฮะอืมกินชาอร่อยเหลือเกินชาประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าดีมากเลยนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาหายากด้วย เมื่อก็ว่างานของนายเนี่ย จะไม่มีเวลาให้นายได้พักผ่อนเต็มที่เลยใช่ไหมเนี่ยฮะ นายต้องส่งของตลอดเวลา ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่าผมมาตื่นมาแล้วก็เหนื่อยกลับบ้านแล้วก็เหนื่อย ผมน่ะเหนื่อยกับชีวิตแต่ผมก็ต้องทำงานอยู่ดีนะครับ โอ้มันเป็นอย่างนั้นนั่นเอง เมื่อก็ว่าผู้คนแถวนี้นะ จะไม่เห็นหัวนายเลยสินะ นี่ ผมก็อยากจะบอกนะครับว่า ผมก็เหมือนคนที่ล่องหนอยู่ ผมก็แค่คนส่งของธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากก็แค่มาส่งของแล้วก็จากไปใครจะไม่เห็นหัวผมล่ะครับใช่ไหม เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้จะเข้าใจเราเป็นอย่างดีเลยนะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเขาเคยเป็นคนส่งของมาก่อน อ่าฉันเข้าใจนายดี นายเคยถามตัวเองบ้างไหมล่ะว่า นายทำทำสิ่งพวกนี้ไปทำไม เออก็ผมทำสิ่งพวกนี้ทุกคืนเพราะว่าผมต้องการหาเงินมาเลี้ยงชีพนะครับ แต่นายก็ยังทำต่อไปอย่างนั้นเหรอนายไม่เบื่อชีวิตของนายบ้างหรือไงอะฮะ เออก็มีบ้างนะครับ ทั้งเบื่อคนหวาดกลัว แล้วก็เหนื่อยกับการต้องจ่ายเงินค่าเช่า เอ้ยทำไมนายไม่ออกจากชีวิตเดิมๆของนายมาใช้ชีวิตแบบใหม่บ้างเหรอฮะ มันมีอะไรให้ทำอย่างอื่นนอกจากการส่งของด้วยเหรอครับผมก็แค่คนจนๆไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถอะไร เอ้ยนายจะไปรู้อะไรคนบางคนอาจจะไม่เห็นพรสวรรค์ของตัวเอง ถ้านายไม่ลงมือทำแล้วก็ใช่ไหมล่ะฮะ มันจะดีกว่าไหมถ้านายออกมาแล้วก็ทำในสิ่งที่นายอยากทำมันเป็นก้าวอะไรที่สำคัญเลยไม่ใช่หรือไงอะฮะ เออมันก็ใช่ล่ะครับ คุณพูดดูเหมือนว่าคุณน่ะ ก็ทำมันลงไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ใช่ฉันทำไปแล้ว ฉันพนันกับนายหรือว่าถ้านายทำอ่ะ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกับฉันนี่แหละ เอาละ เดี๋ยวฉันจะให้เบอร์ฉันไว้กับนายแล้วกันมีปัญหาอะไรก็โทรมาเลย โอ้ยไอคนนี้มันจีบเราแล้วเนี่ยฮะนี่มัน <laughs> เหมือนจีบเราทางอ้อมหรือเปล่าครับเนี่ยมีมีการให้เบอร์ด้วย เอาละเมื่อก็ว่าปากกามันอยู่ข้างหลังนายนายไปหยิบมาซิ โอเคครับ What ไอหมอนี่แปลกๆไหนว่าปากกา ปากกาอยู่ไหนอะแล้วเราเดินออกไปยังไงทำไมผมเดินออกไปไม่ได้ ปากกาว้ายโดดทุบหัวไอ้ ผมคือผมเดินกำลังจะเดินออกไปปุ๊บแม่งทุบหัวผมเลย โอ้โห ชี้หาย พนักงานหายตัวไปในขณะทำงานตอนกลางคืน ตำรวจกำลังสืบสวนอยู่วอตในประเทศญี่ปุ่นฮะเราโดนไอ้คนสั่งของคนนั้น ลักพาตัวมาทำอะไรก็ไม่รู้เรียบร้อยดีเอ็นโอ้ โอ้โหโดนลากกระชากตัวไป เรียบร้อยฮะ Nightmare Postman นะฮะ พนักงานกะดึก Ending ที่หนึ่ง of หนึ่งเอ้ามีฉากจบแค่หนึ่งเหรอ ก็คือไม่มีฉากจบอื่นใช่ปะ มีแค่ฉากจบเดียวเหรอ อ๋อนึกว่าจะมีฉากจบเพิ่มเติมเออจริงมันน่าจะทำฉากจบให้มากกว่านี้นะฮะเออแต่ว่ามีฉากจบเดียวนะก็คือ เป็นพนักงานส่งของที่แบบชีวิต ดูเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไงดีชีวิตไม่ค่อยดีนะฮะทำงานหาเช้ากินค่ำผู้คนก็ไม่ได้ชอบเรานะฮะมีแต่คนเกลียดเราเราส่งของดีแค่ไหนทำตัวมีมารยาทแค่ไหนทุกคนก็เกลียดเราฮะ เออแล้วก็ตัวละครเราเนี่ยเป็นตัวละครที่มาจากเอ่อประเทศอเมริกาแต่มาทำงานที่ญี่ปุ่นไม่รู้เหมือนกันว่าคนประเทศญี่ปุ่นอาจจะมีมุมมองมองต่อคนอเมริกาที่แบบแนวลบก็ได้นะคือไม่ชอบคนอเมริกาเพราะว่าแต่เดิมที ก็มีสงครามโลกก็คือคนอเมริกาคนญี่ปุ่นก็ไม่ถูกกันอยู่แล้ว อาจจะส่งผลต่อวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นที่มองอเมริกาว่าเป็นคนไม่ดีก็ได้นะฮะ โอเคฮะก็จบไปแล้วสำหรับ Nightmare Postman โดนหลอกไปเชือดในบ้านหลังสุดท้ายนะฮะ <laughs> แล้วก็หายตัวไป สำหรับ Broccoli Gamer ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ